พริกกลับหัวของเรานะคะ เริ่มกลับหัวแล้วนะคะ อันนี้คือรากแก้วของน้อง ถ้าเดินจนเต็มแล้วเราต้องมาหงายขึ้นนะคะ หงายขึ้นแล้วก็ทำการกลับหัวน้องนะคะ กระถางจะมีหลายไซส์มากเลยนะคะ ที่ทำ ถ้าจะใช้กระถางรุ่นนี้เราก็สามารถห้อยได้เลย แต่ค่อนข้างหนักนะคะ ต้องหาที่ยึดดีๆ อันนี้ใช้เชือกฟางในคอกควายเอานะคะ รากแก้วน้องเดินเต็มที่แล้ว เราก็จะกลับหัวน้องเลยนะคะ มีสองกระถางนะที่กลับหัวแล้ว ส่วนสามกระถางเล็กๆนี้มันไม่มีที่ลอยนะคะ ก็เลยยึดไว้นะคะ กับ กับขาขาไอ้หม้ออบเก่านะคะ เอามาแขวนไว้ก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยเอามาทำเป็นที่กลับหัวพริกนะคะ รอดูนะคะว่าน้องจะเจริญเติบโตได้ดีไหม กับการปลูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ปุ๋ยให้น้องนะคะ